สวัสดีครับ อ่าวันนี้นะครับผมจะพามาชมบ้านนะครับ สภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่อ่าพร้อมโอนให้กับลูกค้านะครับในสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าอยู่ในสภาพไหนเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ อ่า เข้ามาเข้ามาทางร่มนี่นะ ร้อน นี่ นะครับ อ่าหลายคนนะครับ ที่กำลังสร้างบ้านนะในขั้นตอนนะครับ อ่าใกล้โอนใกล้โอนบ้านนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าจองนะเร่งใกล้จะโอนบ้านนะครับ การโอนบ้านนะครับก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ สภาพเสร็จสมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำความสะอาดเตรียมส่ง ให้กับลูกค้า อันนี้คือสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามเงื่อนไขแต่ละแบงค์ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ บางแบงค์นะครับ เราสามารถ โอนในสภาพที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับ ซึ่งสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ โอนได้นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวมาชมกันนะครับ แต่ว่าในการในการโอนนะครับ คือตรงนี้นะครับก็ ต้องอ่า ได้รับความยินยอมจากลูกค้าด้วยนะครับแบงค์เขาก็ถึงจะโอนให้ ถ้าลูกค้ายอมโอนให้ก็ทำได้ทำได้เลยนะครับ โอนให้เวลาแบงค์คิดก็คิดให้ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ได้ยินกันนะครับ ได้ยินเสียงชัดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับนะ เบื้องต้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้อง ดูก็คือเรื่องสี นะครับ สีทาบ้านครับ นะครับ ต้องเป็นสีสีรองพื้นก็ได้ สีขาวก็ได้นะครับ คือไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เป็นแบบนี้สภาพ อย่างเงี้ยสมมตินะครับ อันนี้เป็นตัวบ้านอ่า อย่างนี้ยังไม่ได้อ่ามาตาม นะครับ อย่างเงี้ยครับ เราจะต้องทาสีขาวให้หมด ลงรองพื้นให้หมด ตรงนี้นะครับ เราต้องเก็บเก็บงานสีตรงนี้ให้หมดก่อน อันนี้พอดีพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ หลังเนี้ย ทางเจ้าที่ประเมินของแบงก์จะเข้านะครับ อันนี้ก็เลยต้องมาเก็บสีก่อนครับ สภาพไฟฟ้าพร้อมนะครับติดหลอดไฟนะติดตั้งหลอดไฟ นะครับ ติดตั้งหลอดไฟ นะครับ สีหลอดไฟ นะครับดูหน้าต่างเนี่ยครับ เนี้ยได้เลย แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำความสะอาด นะครับเนี้ยไม่ต้องยังไม่ได้ทำความสะอาด นะครับให้ประตู สร้างประตู อ่าโดยการมาชมมาชม ประตูหน้าต่างเข้ามานะครับ นะครับ เป็นประตูเป็นหน้าต่างนะครับพร้อม
ปิดแล้ว
ตรงนี้เราอาจจะยัง อาจจะยังไม่ต้องได้เก็บงานครับ ยังไม่ต้องอัดซิลิโคนอะไรยังไม่ต้องได้ติดไว้ก่อนก็ได้ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บที่ทีหลังนะครับ นะครับหลังจากโอนบ้านแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีต้องมาเก็บงานนะครับเพื่อส่งมอบบ้านจริง ในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากโอนเสร็จนะครับอย่างนี้ ปักมา ประตูหน้าต่าง
อืม
อ่า ดูอันนี้วันนี้ช่างช่างกำลังมานะครับมาติดไฟนะครับ เตรียมความพร้อมวันพรุ่งนี้นะครับช่างมาติดไฟ อ่า ตู้เบรกเกอร์นี้ต้องมีนะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ต้องมี ตู้ไฟตรงนี้นะครับต้องติดนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
ครับประตู อ่ามาถึงห้องน้ำ โอ้อันนี้กำลัง
ติดตั้งสุขภัณฑ์
ช่างติดตั้งไฟอยู่นะครับ อ่าห้องน้ำสุขภัณฑ์อ่า นะฝักบัวนะครับอ่าล้างหน้าชักโครกตรงนี้ครบนะสุขภัณฑ์ครบ อ่านะ นี่นะครับ งาน ห้องครัว นะครับจริงๆตรงนี้ครับไว้ต้องทาสีขาวหมดเลย นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตรงเนี้ยเนรมิตครบทุกอย่าง นะครับทาสีขาวรองพื้นไว้ทั้งหมดเลย นะครับ ประมาณนะครับประมาณนี้อันนี้ยังไม่ต้องทาสีก็ได้ ในประตูนะเห็นไหม แต่ว่าวันวันนี้วันนี้ช่างสีผมจะให้เก็บหมดเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เก็บ ครับทาสีเก็บให้หมด ปักไว้ข้างนอกกัน อ่าอะไร
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีอะไรมั่งคะโค้ช
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมมีคนถามใช่ไหมครับครับก็นะงานสีนะครับ ให้อย่างน้อยก็เป็นสีรองพื้นนะครับปิด ปิดสีปูน นะครับตาม ตามเสานะครับทุกอย่างคือใช้สีรองพื้นปิดไว้ก่อนถ้าเราสีสีจริงยังไม่เสร็จนะครับก็ใช้สีรองพื้นปิดนะครับ งานประตูหน้าต่าง
อืม
นะครับงานประตูหน้าต่างต้องครบ นะครับสุขภัณฑ์ห้องน้ำต้องติดหมด นะครับ
กระเบื้องพื้น
ติดหมด ใช่ครับเรา จะ ถ้าไม่ทันอาจจะวางก็ได้นะครับ วางติดให้ให้ได้ตำแหน่ง นะครับ หลักๆนะครับหลักๆก็คือเท่านี้นะครับที่ที่ พวกสนามหญ้าเห็นไหมครับตรงเนี้ย เรายังไม่ต้องได้ทำ นะครับรอรอส่งงานก่อนนะครับ ส่งงาน น้ำไฟมาพร้อมนะครับก็ต้องก็ค่อย ไปทำทีหลังนะครับงานไฟงานไฟตรงนี้ก็ขาดไม่ได้นะครับ ให้หลอดไฟนะครับ แล้วก็ ตู้เบรกเกอร์นะอันนี้ต้องมี นะครับเบื้องต้น ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับแค่นี้ก็สามารถ ส่งงานนะครับให้แบงค์ในสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับใคร ก็ หลายคนนะครับที่ใกล้ทำทำมาใกล้ถึงจุดนี้นะครับหรือไม่ตอนนี้กำลังคิดโครงสร้างเดี๋ยวก็จะถึงจุดนี้นะครับจุดที่เรา ได้ส่งงานก่อนนะก่อน ในสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของแบงค์นะครับอย่างททสนะครับก็สามารถ ทำในเงื่อนไข เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ได้ นะครับในขึ้นอยู่กับ ลูกค้า นะครับ ลูกค้าของเราด้วยนะครับ เพราะว่าหลังจาก หลังจากจากการส่งบ้านใช่ไหมครับหลังจากจากการโอนบ้านเสร็จนะครับเราก็จะต้อง ในขั้นตอนนะครับการเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดนะครับ ขอมิเตอร์น้ำไฟนะถ้าบ้านสภาพเก้าสิบห้าเงี้ยให้ลูกค้านะครับขอมิเตอร์น้ำไฟได้เลยนะครับเป็นชื่อของลูกค้า นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเช็คระบบน้ำไฟให้กับลูกค้าทำความสะอาดบ้านนะครับเพื่อเตรียมส่งมอบบ้านในสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้า นะครับ ครับ นะ ซ้ำ นะครับวันนี้ พอดีมา หน้างานที่โครงการที่ เอส เทค นะครับตรงนี้ก็เป็น หลังหนึ่งนะครับที่ ลูกค้าจองนะครับแล้วก็เตรียม โอนแล้วก็ส่งมอบงานให้กับบ้านให้กับลูกค้านะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ บางทีเราเห็นแต่ในเพจเนาะเพจบ้านบ้านสิริมงคลนะครับ วันนี้ พาเดินเดินชมด้วย ตามตามสโลแกนนะครับ บ้านแห่งความสุขของคนคิดบวกนะครับ บ้าน ลูกบ้านนะครับ สมาชิกในหมู่บ้านนะครับ ที่มาอยู่ในโครงการนะครับก็จะเป็นครับคน คิดบวกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมบ้านสิ่งแวดล้อมเพื่อนบ้านนะครับที่ดีนะครับมีมีความคิดที่ดีๆครับ นิสัยดีๆทุกคนเป็นอัธยาศัยดีมากนะครับแต่ละหลังนะครับ เวลาเรา นะอยู่ด้วยกันก็จะมีความสุขนะครับในหมู่บ้าน ครับ ตอนปากเข้าเข้าร่มก่อนอ่ะเข้าร่มก่อน อ่านะครับ
วันนั้นมีอย่างแรงมากันเหมือนกันว่าว่าเก่งว่าเก่งว่าเลยกัน
วันนี้นะครับ ฝาก ฝากไว้นะครับ
ยาว
สำหรับคนที่คิด นะครับ คนที่คิดที่กำลังมองหาธุรกิจ
มันเรียกว่าให้กับมากันนะ
นะครับมองหาธุรกิจ ผมมี เรื่องนะครับมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อตอน สี่ปีที่แล้ว นะครับเมื่อตอนสี่ปีที่แล้วเนี่ย ตอนนั้นนะครับผมก็ เป็นอยู่ช่วงหกสิบใช่ไหม หกสิบนะครับเป็นช่วงที่ สินค้าเกษตรบางอย่างนะครับอย่างอย่างพวก ราคายางพาราปาล์มอะไรพวกสินค้าเกษตรตกต่ำใช่ไหมตอนนั้นอ่ะก็ เป็นช่วงที่ กิจการของผมที่ผมทำเมื่อก่อนนะครับมันก็ ไปเดินหน้าต่อไม่ได้ นะเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับผมก็ รู้แล้วครับว่าอีกสองปีข้างหน้าตอนนั้นเมื่อเมื่อสี่ปีที่แล้วปีหกสิบใช่ไหมผมรู้ว่าอีกสองปีข้างหน้าน่ะถ้าผมยัง ออยู่ประคองตัวนะอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมสิ่งที่ตามมาที่จะเกิดขึ้นกับผมนะครับถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือ เรื่องนะครับขาดสภาพคล่องทางการเงินต้องมีแน่นอนเพราะว่ามันจะ แค่ประคองทรงตัวกับซุดรอวันซุดอย่างเดียวนะครับผมคิดไว้แล้วว่า สองปีข้างหน้าถ้าไม่ทำไม่ปรับตัวไม่ทำอะไรนะครับมันก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น
แต่ลูกแต่ลูกเป็นลมอยู่
นะครับ ผมก็ได้ใช้เวลาช่วงนั้นนะครับ
เออเป็นลมประวัติ
ที่ พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับจากที่อยู่ใน
ไอ้ทุกสบายที่เป็นลมเลยทุกสบายอะไร
งานประจำแบบทำแบบเดียวนะครับ
เออ
ที่จากไม่เคยศึกษาก็มาเริ่มศึกษานะครับหาสิ่งที่
อืม
ชดเชยว่าอีกอนาคตอีกสองปีนะนะครับเราจะเป็นยังไงไงนะครับเพราะว่าไม่อยากเห็นถ้าเกิดว่าขาดสภาพคล่องครับมันมีผลโดมิโนไงใช่ไหมครอบครัวลูกใช่ไหมที่จะเรียนโรงเรียนดีๆนะครับก็ต้องย้ายโรงเรียน นะครับสภาพ ความเป็นอยู่อะไรคือมันก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้ไงถ้าไม่คิดไปล่วงหน้า นะครับ อันเนี้ย ก็จากการวางแผนเมื่อเมื่อ ปีหกสิบละนะครับไม่ว่าผมเมื่อสี่ปีที่แล้วผมก็วางแผนอีกสองปี ต่อมาเงี้ยครับผมก็ศึกษาใช่ไหมศึกษาแล้วก็คิดว่าจะทำธุรกิจที่สองอะไรที่จะทำให้เราได้เงินก้อนมาเพื่อ ฟื้นฟูนะครับสภาพการเงินสภาพห้องครอบครัวให้ เป็นปกติแล้วก็ดีขึ้น เนี่ยครับก็ได้มาเจอธุรกิจนะครับเกี่ยวกับอสังหาคือการ สร้างบ้านขาย นะครับตรงนี้ก็ช่วยช่วยพลิกนะครับพลิก ชีวิตนะครับให้ให้ตามเป้าหมายที่ ได้ตั้งไว้นะครับ จากนี้ครับก็เมื่อย้อนไปนะถ้าย้อนไปสองปีที่แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งในการเริ่มต้นเหมือนทุกคนณตอนนี้ นะครับเหมือนเราตอนนี้ที่กำลังเริ่มต้นกันหรือว่ากำลังมองหา นะหาธุรกิจใหม่เพราะว่าบางคนก็เจอผลกระทบกับโควิดใช่ไหมครับ อย่างปีสองปีที่ผ่านมาครับหลายท่านก็เจอผลกระทบจากโควิดนะครับก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นเหมือนผม นะครับเมื่อตอนอ่า อ่าสี่ปีที่แล้ว นะครับในกระบวนการเริ่มคิดเริ่มอ่าเสาะหานะครับ ธุรกิจที่จะทำให้เงินได้เงินก้อนมาเพื่อ ประคองนะครับเพื่อพัฒนาให้ ตนเองและครอบครัวนะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ ก็ฝากไว้นะจนนะผมว่ามาคิดจนเจอธุรกิจนี้นะครับก็เลยว่าเออ ฝากนะครับใครที่กำลังทำนะ อาจจะช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับหรือว่าต้องลงมือได้ทำด้วยตัวเองนะต้องเรียนรู้หลากหลายนะครับตรงนั้นนะครับ มันเป็นอะไรที่เราทำเริ่มต้นนะครับที่จะต้องใช้ความพยายามสูงกว่าปกติ นะครับแต่ว่าถ้าเราทำผ่านจุดนั้นไป นะครับมันก็จะทำให้ อ่า ถ้าเราถึงเป้าหมายหรือว่าเราสำเร็จเมื่อไหร่นะครับตรงนั้นอ่ะมันก็จะทำให้ อ่า สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะครับคือเหมือนมันเป็นผลตอบแทนนะจากการที่เราเหน็ดเหนื่อยหรือว่าผ่านฝ่าฟันเจออุปสรรคหลากหลายนะครับแม้กระทั่งงานงานบางอย่างที่ยากลำบากที่คิดว่าเออมันไม่น่าจะผ่านไปได้ นะแต่สุดท้ายทุกอย่างมันก็จะมีทางออกแล้วก็ ผ่านมันไปได้ถ้าเราถ้าตัวเรานะครับไม่ล้มเลิกนะครับยังยืนหยัดนะครับต่อต่อสู้หรือว่ายังยืนหยัดทำมาจนกว่าจะสำเร็จนะฮะถ้าสำเร็จแล้วสิ่งที่ได้ ตอบแทนมานะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ หอมหวาน ครับ ก็ขอให้ตอนนี้ก็ขอให้เรามองถึงจุดนะอีกหกเดือนข้างหน้าหรืออนาคตที่เราเราคิดไว้นะที่เราวางแผน แล้วก็ลงมือทำนะครับ ตามตามแผนที่เรา
เทียบในตู้กันได้เลย
คิดไว้ครับว่าถ้าเราสำเร็จแล้วจะเป็นแบบนี้แบบนี้ นะครับนี้ฝากไว้นะครับ เป็นเรื่องเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะสำหรับ เผื่อเป็นแนวทางให้กับหลายคนนะครับ ที่ยังไม่มีทางออก นะครับ ยังไม่มีทางออกให้กับชีวิต หรือว่า คนที่กำลัง นะต้องการพัฒนาตัวเองนะให้ดีขึ้นนะครับ โอเคเนาะฝากธุรกิจนี้ไว้นะครับ นะแล้วพบกันในไลฟ์ต่อไปวันนี้นะครับ ขออวยพรให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม